I'm fifty, sixty grand, five hundred grand. Everybody hating, we just count the bands though. In love with the money, I ain't never letting go. I'm like, hey, what's up, hello? She my trap queen, right here at the bando. We be counting up, up on the bando. We just hit the go, talking about your Lambo. In love with the money, I ain't never letting go.
Keep on, keep running. Running and running.
เฮลโลสวัสดีครับพบกับผมแมนยูเอ้ยผิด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 ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผมดีคอนนะฮะอ้าววันนี้เราจะมา เอ่อโปรโมท channel คิม channel นะอ่าก็ channel นี้รับทำ intro สาม ดี นะครับผมอ่าก็เขาขอผมมานะในกลุ่ม รถ ในกลุ่มนะครับในกลุ่มในกลุ่มใน Facebook นะฮะอ่า โอเคก็มันมันเป็นแก๊งอะมันไม่ใช่กลุ่มหรอกมันก็กลุ่มแล้วแหละอ่ะ ก็ <coughs> อย่างแรกนะคุณเข้ามานะครับเดี๋ยวคุณก็ เออสำหรับใครที่อยากได้ intro นะครับ สาม ดี นะครับก็มาที่ช่องนี้นะครับก็ให้กดตรงแดงๆครับติดตามครับแล้วก็กดตรงกระดิ่งครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปของเขานะครับเพื่อแบบเขาทำเสร็จแล้วคุณจะได้เข้ามาดูแล้วก็ดาวน์โหลดนะอ่าโอเค ก็ชมตัวอย่าง intro ครับ เดี๋ยวพี่อัน นี่ แป๊บนะเน็ตช้านะครับรอแป๊บหนึ่ง อ่ะก็ให้ดูแค่นี้นะกดถูกใจเขาด้วยนะครับแล้วก็ แค่นี้นะฮะ โอเคก็พูดเบาไปหน่อยเนาะไม่เป็นไรหรอก ไปละบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยล่ะไปละ